นี่ได้ี่น้องเอ้ยนี่กบเพิ่งยังได้เห็นเห็นเห็นชองตัวแล้วเาได้ชองตัวแล้วโอเคสบายดีคุณสกุลทุกคนสบายดีอ่าทุกคนไปหา ยังป้าพี่น้องการป้าเนาะแต่ว่าขาสิไดษะลายสำนายเนาะติดตามเบื้องน้ำกันโอเคเนาะพี่เนาะเนาะนไปกันคื้นเลยเปนเหมือนเลยพี่น้อง <laughs> ไปคนเดียววันนี้วนี้เราไปคนเดียวเนาะแต่ว่าขาสิเลาะเดี๋ยวเบื้อเขาสิไดษะลายสำนัยเนาะติดตามเบื้องน้ำกันป่าลายอยู่ได้โอ้ขังลายตามเงินเขา่าโอ้ยขืนลายจะแทะป่านี่ เรียบร้อยหนึ่งตนีอืเอาประคอก่อนนะเนาะหากินตามตรงหางตรงหน้าพีนน่น้องเอ้ยนี่ตามภาษาคนบ้าน,นอกนกำลังมาเลยได้ตัวหนึ่งอา้าว cái phù ao đây cảm ơn người ta thì nói đi cố gắng nhưng hiện tại hiện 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 xong rồi xong đấy rồi bạt mưa à thì hay không bừng nó nhưng pha này cốp โอเคนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรามาห่อเทือนเลยเนาะแต่ว่าฝนโตห้ามมากก็เปลี่ยนเสื้อใหม่เลยเปลี่ยนเสื้อตัวนี้มาใส่ฝนโตห้ามเขามาเบิ่งกันว่าเขาสือใดลายสันใดเนาะโอ้มีเข้าใดกับมีป้าดุกป้าคอกบน้ำเลยแต่ว่าพี่ให้พี่น้องเขาได้เบิร์นอวดกำมางอยู่ได้ไปนะี่เนาะแต่ว่าฝนโตห้ามก่อนถ้าเขามา เาา่าก็ไม่ได้เอาเสียกันฝนไปนะคิดว่มาฝนสิบเอ็ดตกย่างไปเน,นื้อบาพอสม,มุนกันฝนกะมาโอ้ห้าเ,เปียกเวทแค่นี้ได้เอากระทงนี้ไปเนาะกันน้ำแต่ว่ามีกระทรงนี้กันน้ำก็ตัวซับก,ก็เปียกเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าเาฉีดลายรทำได้เนานะโอเค นี่คือข้าของนะนี่โอ้พ่ป,ปูลายเต๋ออาเชีพพ่อปูออกก่อนเนาะ ngàn bàn na ôi thôi ra ngàn nhảy ấy. นี้ข,ขาก็ได้ลายอยู่ในป่าเลยโกบน้ำโกำนะโเ,ขเขาได้ซองตูนะเอยเดขาใส่เข้าเดีวยวได้หนิเบิดสกูปปกินเลย บนต๊ะห้มเขาก่อนนะนี่โอ้ยอปีงตำคุ่นตันเสาทำล้ำพี่น้องนี่